ต๊ะ นารากร อดีตผู้ประกาศข่าวไอทีวีเคลื่อนไหวล่าสุดตอบด้วยภาพเผยภาพช็อตจดจำทั้งชีวิต วินาทีช่องยุติการออกอากาศ จากกรณีรายการข่าวสามมิติได้นำคลิปหลักฐานการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีมาเปิดเผยปมมีคำตอบ เรื่องดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อ ซึ่งพบว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ซึ่งมีข้อมูลไม่ตรงกับบันทึกเอกสารการประชุม จนกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจและถูกจับตามองอย่างมากในขณะนี้ ล่าสุด ต๊ะ นารากร อดีตผู้ประกาศข่าวไอทีวีได้ออกมาเผยภาพช่วงวินาทีสุดท้ายที่ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าว ก่อนปิดช่องไอทีวีโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เจอคำถามเรื่องไอทีวีทั้งวันขอตอบเป็นภาพละกันในภาพที่ 3 คือเหตุผลที่สปน.สั่งให้ไอทีวียุติการออกอากาศภายในเวลาเที่ยงคืนวันที่ 14 มกราคม 2551 ภาพที่ 1 อ่านข่าวฮอตนิวส์เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2551 เป็นรายการสุดท้ายที่อยู่ในผังรายการที่ได้ออกอากาศ ภาพที่ 2 เครดิตท้ายรายการพร้อมกับภาพผู้ชมที่ทยอยมาแสดงความเสียใจที่สถานี หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก อาทิ นักข่าวที่มีคุณภาพ ส่วนมากมาจากไอทีวี แหล่งฟูมฟักนักข่าวคนอ่านข่าวนักวิเคราะห์ข่าวระดับคุณภาพของเมืองไทย ยังจำภาพนี้ได้ค่ะ เสียดายมาก ชอบมากข่าวรู้สึกได้ถึงความเที่ยงตรงแต่นั้นมาไม่เคยดูข่าวรายการโทรทัศน์เลย